สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะอยู่บ้าน work from home กันใช่ไหมผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ work from home ซึ่งก็เกิดอาการเบื่อมากๆเลยนะครับ ก็เลยไปสั่งของมานะ วันนี้ก็เลยได้เจ้านี่มานะครับ Google Nest Mini นะ เพราะว่ารู้สึกว่าอยากเปลี่ยนบ้านให้มันเป็นแบบมีความ smart มากขึ้น แล้วก็ผมค่อนข้างเบื่อนิดนึงตรงที่ว่าส่วนตัวผมเองนะซื้อ Nest Mini มา เอางี้ก่อนอธิบายก่อนว่า Nest Mini มันคืออะไรนะครับ มันเป็นเหมือน hub สำหรับควบคุมพวก IoT ต่างๆ แล้วก็เหมือนการเอาไอตัว OK Google เนี่ยมาใส่ไว้ในเจ้าลำโพงตัวจิ๋วตัวนี้นะครับ มันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตปุ๊บ มันจะเป็นเหมือน hub ที่สามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่านพวก IoT ได้ อย่างเช่นการควบคุมพวกเนี่ยเห็นไหมมันจะมีอธิบายบอกข้างกล่องนะครับ ว่ามันสามารถทำงานร่วมกับอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีทำงานร่วมกับ Spotify ได้ในการเล่นเพลงผ่านตัว
ป๋าดูเหมือนว่าจะมีปัญหานะ
โอเค อยู่ดีเขาก็พูดขึ้นมานะครับ โอเคทำงานผ่าน Spotify ได้นะครับ ทำงานผ่าน Google Calendar คือแจ้งพวกการแจ้งเตือนต่างๆ นัดหมายต่างๆ ได้นะครับ เชื่อมต่อกับ Philips Hue ที่เป็นตัวหลอดไฟอัจฉริยะของทาง Philips ได้ แล้วก็มีเชื่อมต่อกับ Netflix ได้ รวมถึงสุดท้ายก็คือ TP-Link TP-Link นี่คือการเชื่อมต่อกับพวก Kasa ที่เป็นตัว Smart Plug Wi-Fi หรือว่าพวกกล้องวงจรปิดพวกนั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะด้านข้างอีกฝั่งก็จะบอกว่ารองรับคำสั่ง OK Google หรือว่า Hey Google นะครับที่มันแบบเขาปรับให้มันสั้นกว่านี้ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ เป็นลำโพงตัวเล็กๆ ตัวเล็กมากนะครับ แล้วก็ ตัวนี้มีความเปลี่ยนแปลงจากรุ่นที่แล้วก็คือ Google Nest Mini เนี่ยถ้าเทียบกับ Google Home Mini ตัวที่แล้ว ตัวนี้ลำโพงมันจะดีกว่านะครับ เป็นลำโพงแบบ 40 วัตต์ เพราะนั้นเสียงก็จะดีกว่า ให้เบสที่ดีกว่านะครับ สามารถใช้ฟังเพลงได้เลยนะ ส่วนตัวผม happy กับตัวนี้นะครับ ส่วนราคาของ Google Nest Mini นะ ตอนนี้ ผู้นำเข้าเหมือนจะเป็น True นะครับ True เอาเข้ามาราคา 2,290 นะ แล้วก็มีโปรโมชั่นลด 300 บาทใช้ True Point หรือว่าอย่างผมเนี่ยสั่งกับ Banana นะครับ Banana ออนไลน์ส่งฟรีด้วยนะ ดีมากเลยส่งฟรีในวันนะครับ ผมสั่งตอนเที่ยงนะ ประมาณสักบ่าย 2ก็มาส่งแล้วนะครับ ลดราคาด้วยเหลือ 1,990 บาท ก็ไปหาซื้อกันได้ ตอนนี้เหมือนมี 2 สี มีสีนี้ก็คือสีดำสี charcoal ที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับ แล้วก็มีอีกสีนึงจะเป็นสีขาวๆหน่อยนะ เดี๋ยวไปดูตัวอุปกรณ์กันเลยว่ามันทำงานอะไรได้บ้างครับ และนี่ก็คือตัว Google Nest Mini นะครับ การ control ที่ตัวอุปกรณ์มันเองเนี่ยก็แค่กดตรงกลางเพื่อเล่นเพลงหรือหยุดเพลงนะครับ แล้วก็มีซ้ายขวาเพื่อเบาเสียง แล้วก็ดังเพิ่มเสียงทำแค่นี้เองง่ายมากเลย การเชื่อมต่อก็ไม่ยากนะครับ เอาสายชาร์จที่ให้มาเนี่ยเสียบเข้าไปที่ตัวมันเองนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยรายละเอียดของมันด้านหลังที่เอาไว้สำหรับแขวนกับกำแพงนะครับ แล้วก็จะมีตัวปุ่มไมค์สำหรับถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะปิดไมค์ก็กดปิดไมค์เลื่อนมานะครับ มันจะเป็นสีส้มนะครับ ก็คือไมค์จะไม่ทำงาน ส่วนที่เหลือแค่นี้เอง ซื้อมาเสร็จใช่ไหมแล้วก็ติดตั้งไว้นะครับ ถามว่า มันทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้อย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกว่ามันโอเคก็คือเป็นลำโพงนะครับ เป็นลำโพงไร้สายเลย แล้วก็สามารถทำงานด้วยตัวมันเองนะครับ ผ่านการเชื่อมต่อนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันเราก็โหลดแอปพลิเคชันตัว Google Home มาอันนี้ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ตัว Android นะครับ ผมใช้ iPhone เนี่ยก็โหลดตัวแอปพลิเคชันตัวนี้มาได้นะครับ ตัว Google Home ตรงนี้นี่ เราสามารถ โหลดมาแล้วก็เชื่อมต่อนะครับใช้เวลาใช้การเชื่อมต่อไม่ยากเลยแค่มีอินเทอร์เน็ตนะครับมีอินเทอร์เน็ตบ้านมี Wi-Fi บ้านนะครับแล้วก็ล็อกอินด้วย Google Account เข้าไปมันก็จะค้นพบเจอกันเองโดยอัตโนมัตินะครับพอ pair เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยสั่งการได้ตามที่เราต้องการเลยแล้วก็เชื่อมต่อกับ service ต่างๆอย่างเช่นตัว Spotify สำหรับฟังเพลงนะครับ YouTube Music ก็ได้เหมือนกันมันจะให้เราเลือกนะว่าจะเชื่อมต่อกับ Spotify หรือว่า YouTube Music แต่ว่าผมสมัคร Spotify ไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเชื่อมต่อกับ Spotify ดีกว่านะมันมีเพลงเยอะกว่าแล้วก็มี playlist ที่ผม list ไว้แล้วเยอะมากๆเลยนะครับเอาละครับผมจะเริ่มสั่งการตัว Google Nest Mini นะครับในการให้มันเปิดเพลงให้ฟังว่าผมเชื่อมต่อมันกับ Spotify ไว้แล้วนะครับโอเค Google เล่นเพลงฮิต ปี 2000
โอเค นี่คือเพลย์ลิสต์ในสปอติฟายชื่อเพลงฮิตยุค2000
แล้วก็นอกเหนือจากการเปิดเพลงนะครับด้วยความที่อย่างที่ผมย้ำไปที่ว่าเขาเป็น Google Assistant นะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำอะไรได้หลายอย่างมากเลยอย่างเช่นนะครับโอเค Google ตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง
ขณะนี้อุณหภูมิ 36 องศาและมีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่ในปากเกร็ด วันนี้จะมีเมฆเป็นบางส่วนค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 37 องศาและต่ำสุด 27 องศา ความชื้นในขณะนี้ทำให้รู้สึกเหมือนอุณหภูมิ 41 องศา
นะรู้มากด้วยนะครับเขารู้เลยว่าอุณหภูมิความชื้นเท่าไหร่ทำให้ feel like ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับซึ่งผมรู้สึกงั้นจริงๆนะมันร้อนมากนะครับข้างนอก แล้วก็เราสามารถสั่งการอย่างอื่นได้อีกอย่างเช่นโอเค Google วันนี้พระอาทิตย์ตกตอนกี่โมง
พระอาทิตย์จะตกเวลา 6:31 PM
นะฮะ รวมถึงการตั้งปลุกต่างๆทำได้เช่นเดียวกันนะครับโอเค Google ตั้งปลุกฉันตอนสัก 7 โมงเช้า
ได้เลย ตั้งนาฬิกาปลุกที่ชื่อว่าตอนไว้ของพรุ่งนี้ตอน 7 นาฬิกา
เห็นไหมฮะก็จะเป็นเหมือนกับผู้ช่วยส่วนตัวนะครับซึ่งราคามัน 1,900 บาททำได้ประมาณนี้ผมว่าคุ้มแล้วแต่จริงๆมันมีความสามารถมากกว่านั้นนะครับด้วยความที่แอปตัวแอป Google Home เนี่ยนะครับแอปหน้าตาแบบเนี้ยนี่นะครับนี่คือตัว Google Home นะครับผมเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆไว้เพราะว่าตัวนี้มันสามารถ pair กับอุปกรณ์อื่นๆได้นะครับซึ่งก็มีอุปกรณ์หลายตัวนะที่รองรับการทำงานร่วมกับ Google Assistant นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมมีตัว ปลั๊ก Smart Plug Wi-Fi ของ TP-Link อยู่นะก็เอามาเชื่อมต่อกับเครื่องฟอกอากาศนะครับเครื่องฟอกอากาศผมก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะเดี๋ยวจะขยับกล้องไปให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องฟอกอากาศที่ผมใช้ในห้องนะครับเป็นตัวล่างสุดของ Sharp เลยซึ่งแน่นอนว่ามันไม่สามารถเชื่อมต่อกับ Smart Wi-Fi อะไรสักอย่างได้อยู่แล้วนะครับตัวมันเองเนี่ยก็อาศัยทำงานโดยการเสียบปลั๊กแล้วก็กดปุ่มเปิดปิดแค่นั้นเองนะแต่ว่าด้วยความที่ผมมีตัว Smart Plug Wi-Fi นะครับตัวนี้มันเชื่อมต่อกับWi-Fi ในบ้านได้แล้วก็สามารถสั่งการให้มันเปิดปิดผ่านแอปพลิเคชันได้แต่ว่าพอเรามี Google Nest Mini เนี่ยนะครับเราสามารถให้ Google Nest มาเป็นคนสั่งให้ Smart Plug ทำงานได้นะครับ แบบนี้โอเค Google เปิดเครื่องฟอกอากาศ
โอเค กำลังเปิดเครื่องฟอกอากาศ
เห็นไหมครับ เห็นไหมเครื่องฟอกอากาศก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับ หรือว่าเราต้องการจะปิดเครื่องฟอกอากาศก็สั่งไปเหมือนเดิมนะครับโอเค Google ปิดเครื่องฟอกอากาศ
โอเค กำลังปิดเครื่องฟอกอากาศ
เห็นไหมครับ เราสามารถพลิกแพลงการใช้งาน Google Nest Mini ให้มันเป็นเหมือน hub เป็นเหมือนกับคนที่คอยสั่งการนะครับแทนที่เรามีอุปกรณ์ smart home หลาย ๆ อย่างเนี่ย แทนที่เราจะแบบว่าต้องมานั่งสั่งผ่านแอปทีละอย่างเนี่ย ให้เราเลือกตัว smart home ที่มันทำงานร่วมกับ Google Assistant ได้นะครับ แล้วก็ให้ Google Nest มันเป็นคนวิ่งไปจัดการให้นะครับ ก็สะดวกดีแล้วก็การตั้งค่าทำไม่ยากเลยนะครับ แค่มีแอปเดิมล็อกอินอย่างตัว TP-Link เนี่ยผมก็ล็อกอิน Account TP-Link เข้าไปในตัว Google Home นะครับ ก็จะเห็น ได้จากตัวหน้ารวมนะครับ ตรงนี้นะครับ หน้ารวมจะมี ผมตั้งไว้ว่าให้มันชื่อว่าเครื่องฟอกอากาศ เพราะว่ามันจะได้สั่งการได้ง่ายนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าอุปกรณ์ก็จะมีทีวีในห้องนอนเนี้ยผมเชื่อมต่อมอนิเตอร์ไว้กับกล่อง True ID นะครับ มันสามารถทำงานร่วมกันได้ด้วยนะ สามารถสั่งให้เปิดทีวีหมายถึงว่าสั่งให้เปิดไอตัวกล่อง True ได้นะครับ แล้วก็ให้มันเล่นให้มัน cast ภาพขึ้นกล่อง True ได้ รวมถึงจะให้สั่งให้เปิดเพลงก็ได้เช่นเดียวกัน หรือถ้าเกิด ใครมีงบประมาณหน่อยไปซื้อไฟอัจฉริยะมาพวก Philips Hue อะไรพวกนี้ก็สามารถสั่งผ่านเสียงได้เลยไม่ต้องเข้าแอปนะครับ รวมถึงการทำงานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆที่เป็น Smart Device เนี่ยมันรองรับเยอะมากเลยนะเนี่ย list ของมันที่รองรับเนี่ย เยอะสุดๆไปเลยนะครับ ก็ลองดูว่า มันสามารถทำงานร่วมกับอะไรได้บ้างนะ อาจจะแบบว่ามีพวกเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิต่างๆ หรือแม้แต่ พวก กล้องวงจรปิดพวกนี้ก็ทำงานร่วมกันได้เช่นเดียวกันนะครับ และนี่ก็คือพรีวิวนะครับเจ้า Google Nest Mini นะครับ ตัวนี้อย่างที่ได้บอกไปย้ำราคาอีกทีนะครับ ราคาของมันเนี่ยอยู่ที่ 2,290 บาทนะครับ แล้วก็ลองหาดูดีๆนะฮะจะมีแบบราคาลดด้วยก็อย่างบานาน่าตอนนี้เหลือ 1,990 บาทส่งฟรีนะครับในกรุงเทพและปริมณฑลภายในวันเลย ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีในยุคที่โควิดระบาดนะครับ ไม่ต้องเดินทางออกไปซื้อ แล้วก็ไม่ต้องรอของนานด้วยนะครับ ส่วนประสิทธิภาพของมันกับราคาค่าตัวของมันเนี่ย 2,290 บาทเนี่ยนะครับ ก็ผมมองว่าถ้าอยากได้ลำโพงตัวเล็กๆนะครับ ไม่ได้เน้นโอ้เสียงเบสต้องบุบบับบุบบับนะครับ แต่ว่าเน้นให้มันอัจฉริยะสั่งการกับอุปกรณ์อื่นได้ แล้วก็เล่นเพลงด้วยตัวมันเองได้เนี่ยนะครับ Google Nest Mini เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยความที่มัน control ทุกอย่างด้วย Google Assistant นะครับ โดยตัว Assistant เองเนี่ยมันรองรับการสั่งการด้วยภาษาไทย แล้วก็ค่อนข้างคุยภาษาไทยรู้เรื่องด้วยนะครับ อาจจะมีอาการแบบมึนๆบ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะมากจนทำให้เราหงุดหงิดใจอย่างไรนะครับ ตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Google Nest Mini นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะ ใครมีประเด็นอะไรสงสัยเกี่ยวกับ Google Nest Mini สามารถคอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้ได้เลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าปลอดภัยทุกคนครับ สวัสดีครับ